วันนี้หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จนะ เกือบทุ่มครึ่ง หน้าศาลา วันนี้จะมาดู เขาเรียกว่า เห็ดบานค่ำนะ ขึ้น ตามถนนเลย ทางภาคอีสานเขาเรียกเห็ดบานค่ำนะ ตอนเช้ามันก็จะหุบ มันออกตรงหน้าศาลาเลย โอ้สวยนะดู